สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่จิ๋มก็ขับรถมานะคะ เรื่อยๆค่ะ พอดีเห็นโรงแรมนะคะ ซึ่งดูเขาตกแต่งสวยงามก็เลยจอดรถนะคะ เพื่อมาถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ตามพี่จิ๋มไปดูนะคะ ว่าเขาจัดไฟสวยยังไงค่ะ โอเค ตามพี่จิ๋มเลยค่ะ โอเค พี่จิ๋มจะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูบรรยากาศโรงแรมของเขานะคะ นี่ค่ะ เห็นอะไรสวยๆก็พยายามนะคะ เอาจอดรถแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ พื้นขาว สลับกับแสงไฟนะคะ ก็เลยเป็นจุดเด่นนะคะ พร้อมด้วยต้นคริสต์มาสอยู่กลางโรงแรมค่ะ นี่นะคะ สลับด้วยต้นคริสต์มาสที่อยู่ กลางใจของโรงแรมนะคะ ก็สวยอีกแบบนะคะ ต้นคริสต์มาสก็มี snow เต็มเลยนะคะ นี่เป็น snow หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ What name of this hotel?
Sälens Högfjällshotell. It is the first hotel in the
โอเค
mountain here.
คุณ เอริกบอกว่าอันนี้เป็นโรงแรมแห่งแรกของ ในเมืองซาเลนนะคะ โอ้โห ค่ะสำหรับคลิปโรงแรมสวยๆ แล้วก็โรงแรม แห่งแรกใน หมู่บ้านซาลันนะคะ ในเมืองซาลันแห่งนี้ในประเทศสวีเดนก็ จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูกันค่ะ มีอะไรดีๆนะคะ ก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่จิ๋มด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ